สวัสดีครับสมิธครับแนะนำ Netbook หนึ่งตัวครับผมเป็นของ HP Mini นะครับตัวนี้สีน้ำเงินเข้มนะครับ ด้านนอกสภาพสีสวยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ด้านในสีสวยพร้อมใช้ดีนะครับ หน้าจอเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ Netbook HP Mini นะครับ ซี พี ยู เป็น Atom เอ็น สี่ห้าศูนย์ นะครับ Hard disk หนึ่งร้อยหกสิบกิกครับ แรมสองกิกครับ ปุ่มกดยังสามารถกดได้ทุกปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ
ไม่รู้ทำไมจึงทำทั้งที่เราบอกรักกัน
ยังไหลลื่นดีอยู่นะครับสำหรับ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ สีก็ยังสวยลำโพงก็ยังดังดีนะครับ ส่วนจุดด้อยของตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่ของเขานะครับ มันไม่เก็บไฟนะครับ แล้วก็ตัว ตอน เปิด Netbook ตัวนี้ครับ มันจะไม่รันตลอดนะครับ มันจะให้เรา enter เพื่อเพื่อเข้าระบบ Windows นะครับ แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ตัว ตัว Touch Mouse นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เสื่อมสภาพนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ พูดถึงตัวตัวปุ่มยางตัวนี้นะครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหาครับ แล้วก็บางทีตัวนี้จะมีตัว ลูกศรขวามือนี่มันจะค้างนิดหนึ่งนะครับ เราก็คอยกดซ้ายมือทิ้งนะครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหาครับ ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับ ก็แนะนำ Netbook ตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับผม ผมขายราคาพิเศษด้วย ขอบคุณครับ